วันนี้ก็เตรียมฉีดฮอร์โมนข้าวครับ หลังจากทดลองเครื่องมาแล้วเราก็ เตรียมฉีดฮอร์โมนข้าวบำรุง นะครับผม ออกมาทงหน้า มาเอาน้ำในสานี่แหละครับ เอาน้ำที่บ่อ ที่สระ เขาก็งามอยู่เด้ ฉีดเขียวนาโน บำรุงหน่อย เออ ทุ่งนาของฉัน เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ ไม่ได้เติมน้ำมันเลย เครื่องใช้ปีละครั้งเอง เติมเบนซินนะครับผมเบนซิน เบนซินแล้วก็ ผสมแล้วนะนี่ผสมสองที ผสมสองทีมาแล้ว สองทีไม่ใช่เอานะเป็นน้ำมัน เติมสักครึ่งพอเพราะว่าเรา นานๆได้ใช้ทีไม่ใช่ว่า จะเติมคาไว้มันจะเวลา ทีหลังมันจะสตาร์ทยาก มันทำให้คาร์บูเรเตอร์เหนียว ถ้าเติมไปแล้วใช้ให้หมดเลย มันก็เครื่องมันก็จะใช้ได้นาน พวกลูกยางพวกประเก็นมันก็จะได้ไม่เสื่อม นะครับคือเราต้องเปิดใช้ให้หมดเลยนะครับ ไม่หลงเหลือไม่คาเครื่องไว้ นะครับ ถ้าคาเครื่องไว้การ การดูแลรักษาเครื่องมันก็จะไม่นานนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ พวกประเก็นพวก อะไร ลูกยาง มันเสื่อมสภาพเพราะว่าเบนซินมันจะไปกัด นะครับ วันนี้ก็จะจะจะฉีดสักสองถังพอ นะครับฉีดไม่เยอะ เพราะว่าข้าวเราก็สวยงามอยู่แล้ว เป็น เขียว เขียวนาโน เขียวนาโน อันเขามาแจกกันแล้วผมก็ลองซื้อ แต่ก็เขียวของเขาจริงๆแหละนะครับเขาบอกว่าฉีดพวกนี้แล้วทำให้ข้าวเม็ดข้าวสวยงาม แต่มันก็จริงนะครับถ้าเป็นพวกฮอร์โมน ถ้าเราทำเองได้ก็จะดีพวกมีพวกเสก ไข่ ไข่บางคนก็ผสมเอ็มร้อยผสมอะไรต่อมีอะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะ แต่มันก็ดีนะใส่ชูรสชูอะไรไปด้วย นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม